ผู้กองจู เฝ้าแบบนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีเลยนะจะบอกให้นะ
อย่าไปสนใจเลยนะ สั่งลูกน้องบุกเข้าไปเลย
นั่นนะสิสั่งลูกน้องบุกเข้าไปยิงไม่ให้ตายเลยแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
แต่ว่าผู้ช่วยของข้ายังอยู่ในมือพวกมันนี่
มันเป็นผู้ต้องหาร้ายแรงถึงจะสูญเสียลูกน้องไปบ้างก็ต้องจับพวกมันให้ได้
แต่ว่า
อะไรอ่ะรีบฆ่ามันซะจะได้แก้แค้นให้น้องข้าด้วยไงอ่ะ
และอีกอย่างนะ ตราบใดที่เจ้าหัวเหยินเจียยังไม่ตายเนี่ย โรงฝิ่นของเราก็ไม่สามารถเปิดได้อีก เจ้าไม่อยากมีเงินเหรอฮะ
เจ้าคิดดูให้ดีนะ
ก็ได้ พี่น้องทุกคน
ครับ
บุกเข้าไป
บุกเลย อะไรใครมา
ถึงแม้เหยินเจียจะทำผิด แต่ต้องให้ศาลตัดสินถึงจะลงโทษได้
ก็ที่มันฆ่าคนวางเพลิงแถมยังจับผู้ช่วยข้าเป็นตัวประกันขัดขืนการจับกลุ่มเด็กๆฆ่ามัน
ช้าก่อน
เอาอีก
ผู้กองจู ข้าจะเข้าไปเกลี้ยกล่อมเขาเองนะเขาจะต้องเชื่อข้ามอบตัวเอง
ให้ถอยไป หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า อะไร
โอ้ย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 เบาๆ
ผู้กองจู ถ้าเจ้ายอมปล่อยพวกท่านสองคนเนี่ย ก็จะยอมมอบตัวเอง
ก็ได้ พาพวกเขาไปเร็วเข้า
ไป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 เดิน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  ไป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 
ยิงมัน ยิงอย่างนั้นแหละ
มันคิดจะฆ่าพวกเรานี่เนาะ
อาจารย์ครับตอนนี้เราทำยังไงดี
อย่าเพิ่งวู่วามนะ
เฮ้ยจะอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย
บุกเข้าไป
บุกเข้าไป
บุก
เร็วเข้า
เอาไว้
จับตัวมันให้หมดทุกคน
ครับไปไป
เดิน
เอาไปขังไว้โรงพัก
ขังลืมเลย
เหยินเจีย
ทำไม
เหยินเจีย
จับมันไว้เอากลับไปให้หมด
ไปเลยไป
เหยินเจีย
ไปไปที่โรงพักไป
ไปไปไป
เหยินเจีย
ไปเลยไป
ไป
เหยินเจียลูกแม่
อย่า
เหยินหนูเจ้าพาแม่กลับไปก่อน ข้าจะไปโรงพัก
ครับ
นี่ท่านต้องช่วยเหยินเจียออกมาให้ได้นะ